นี่นี่เป็นแต่งห้องแต่งตัวอย่างค่ะเจ้าผ้าผ้าสิ้นอย่างเจ้า
อันนี้เป็นห้องอันซินเมืองหุนค่ะ
สิ้นอย่างก็เจ้า
เมืองหุนนมสาวค่ะ
อ๋อเหรอ
มาจากสปปลาวค่ะ
อ๋อนึกว่าผ้าลายน้ำไหลอย่างที่มันคล้ายๆกันเนาะเจ้า
ค่ะ คล้ายๆกันค่ะ เป็นห้องเมืองหุนนมสาวค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้คุณพี่ทำงานอยู่นี่เหรอคะ
อยู่สารพัดช่างค่ะ
อ๋ออยู่สารพัดช่างวันนี้วันศุกร์เป็นเพื่อแต่งตัวจี้มันก็
ใช่ค่ะ
สวยมากเห็นแล้วอยากถ่ายรูปขอบคุณเจ้ามาแอวงานกันนักๆเจ้า
ขอบคุณค่ะ
งามงามหุ่นก็สวยเจ้า แม่ยิงเมืองน่านงามเจ้า นี่ ขอบคุณค่ะเจ้า คนเมืองน่านใจดีเนาะเจ้า
ลูก
สวยสวย
ลูกขวัญไทยหมูให้กินได้กะคะ
ได้ค่ะ ถ้า เอฟ ซี หรือใครที่จะมาเที่ยวน่านนะสามารถเดินเที่ยวได้นะคะนี่ละแวกเนี้ย ก็เดินมาจาก มุมนู่นก็คือ อ่า วัดภูมินทร์ วัดช้างค้ำ แล้วก็ซุ้มลีลาวดีพิพิธภัณฑ์แล้วก็เดินไปอีกคือวัด หัวขวางแล้วก็ เดินไปอีกนิดนึงคุ้มเจ้าสุ สุริยพงษ์อะไรนี่แหละ เดี๋ยวเราพาไปดู เดินเดินเที่ยวชิวๆวันนี้ อากาศดู ฝนไม่ตกไม่แดดไม่ร้อน น่านเที่ยวได้ทุกฤดู มาเตอะเจาะมาแอลด้วยกัน พอเราเดินมาจากมุมนี้เขาเรียกว่าวัดหัวขวางวันนี้ก็สวยนะคะนี่ ตรงนี้ก็เป็น ยาวไป เดินมาได้ชิวๆเดินเที่ยวค่ะเมืองน่านปลอดภัยไม่มีอะไร มาเที่ยวคนเดียวก็ได้อันนี้ วันนี้ Sook Sj ก็ยังมาคนเดียวเลย เดินเที่ยวคนเดียว คนเมืองน่านใจดีเจ้า นี่คือต้นอะไรใหญ่มากมะขาม นี่ไง เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว นี่คือ อยู่ด้านหลังของวัดช้างค้ำ คุ้มเจ้าเมืองน่าน เขาเรียกว่าคุ้มเนาะ ก็จะเป็นแบบ ลายคลาสสิกแบบดั้งเดิมยังหลงเหลือความแบบดั้งเดิมเอาไว้ซึ่งเนื้อที่ กว้างมากเราไม่รู้ว่าเขา ให้เข้าไปเที่ยวได้หรือเปล่า เราก็ไม่รู้ เราไม่มีข้อมูลแต่เราจะพาไปเที่ยวรอบๆตรงนี้ก่อน พาเดินดู นี่ไง นี่เขาเรียกว่า คุ้มเจ้าเมือง เก่าขออนุญาตนะคะขออนุญาตถ่ายค่ะ นี่คือวัด หัวขวาง สายมูต้องมานะคะนี่วัดหัวขวางเนี่ย นี่คือ นี่สวยนะนี่ สะพานเออสะพาน รอบรอบคุ้มเจ้าเมืองน่าน เดินตรงมาน่าน แถวนี้ก็จะมีที่พัก ถ้ามาพักแถวนี้ก็จะไม่ไกลจากถนนคนเดิน สามารถพักตรงนี้แล้วก็เดินไปได้ แล้วก็เดินเที่ยวได้เนี่ย เดินรอบในเมือง ตรงไปเส้นนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเป็นตลาด นี่ก็เป็นที่พัก อยู่ด้านหลังวัดมีเยอะแยะ มุมเนี้ยสวยเมื่อก่อนมันก็จะมีดอกไม้มีอะไร ผ่าน นี่คุ้มบ้านเรือนสมัยก่อนมีตั้งสามหลัง โอ้ มีคนอยู่หรือเปล่าเนาะอันนี้เขาเรียกว่า ลูกผักแคบ ผักแคบ ผักแคบ เอ๊ะ ถ้า ถ้าภาษาภาคกลางบนห้องพักไงคะผักแคบ ตำลึง อ๋อ นี่ไง ยอดตำลึง นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ รั้วของคุ้มเจ้าสุริยพงษ์ ซึ่งมาถ่ายรูปตรงนี้ก็จะสวยมากนะทุกคน ดูสิความดั้งเดิม ถ้า เอฟ ซี ทุกคนมาเนี่ย ขอให้แบบลองมาเที่ยวมุมตรงนี้ดู มุมนี้จะสวยมากเลย คลาสสิกมากๆ เดี๋ยวจะมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะเดินตามมา แล้วเราจะพาไปเดินทางมา สวยมากคลาสสิกด้านหลังนี่คือเจ้าสุริยพงษ์เจ้าเมืองน่านสมัยก่อน แต่รู้สึกว่าเขาจะเปิดให้เข้าไปชมอยู่นะ เป็นบางช่วง ยังไงเดี๋ยวเราลองเข้าไปถามดู เผื่อว่าเปิ้ลเปิดให้ชมได้เราก็จะพา เอฟ ซี เข้าไปดู แต่ถ้าเปิ้ลบอกว่าเออช่วงนี้ปิดอยู่ยังไม่ไม่ให้ใครเข้าไปเที่ยวได้เราก็จะพาเที่ยวบริเวณ มีคนอยู่นะ สวยมากเลย เราเข้าไปถามได้ยังไงว่าเราเข้าไปเที่ยวได้ไหมเงี้ย มีค่าเข้าชมไหม มีสามล้อด้วย จริงแล้วมันน่าจะแบบเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวได้นะ แต่ว่าไหม เรามีป้ายไหม เนี่ยมีไก่ด้วย โอ้ อนุญาตถ่ายตรงนี้นะคะ นี่คุ้มเจ้าราชบุตร ยิ่งใหญ่มาก ใหญ่มากเข้าไปข้างใน โอ้โห อลังการมาก แต่แต่เขายังปิดประตูไว้ไม่ให้เข้าเยี่ยมชม แล้วเราก็ แบบไปเรียกตะโกนก็ไม่มีคน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราพา เอฟ ซี มาเที่ยวใหม่ กว้างมากเลย กว้างใหญ่มาก ดอกนี้สวยสวย แต่ว่าเขาน่าจะอนุญาตให้ถ่ายได้เพราะเขาเปิดประตูหน้าบ้าน เราก็เลยถ่าย คุ้มเจ้า เคยไปเที่ยวหลวงพระบาง คุ้มคุ้มเจ้าเก่าก็จะลักษณะคล้ายๆแบบนี้ อยากไปเที่ยวดูข้างในจัง ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ไว้จะพา เอฟ ซี มาเที่ยวตอนนี้เราก็ เลาะรอบบ้านรั้วข้างบ้านคุ้มเจ้าก็พอค่ะ นี่เห็นไหม เนี่ยมุมนี้ ตรงนี้คือวัดหัวข่วง อ่าแล้วก็ตรงนี้คือวัดพระธาตุช้างค้ำ แล้วก็ตรงนี้คือคุ้มเจ้าราชบุตร เดี๋ยวเราจะไปดูว่าคุ้มเจ้าราชบุตร ตรงนี้เดินไปก็ ทะลุ ตลาดสดแล้วก็ เข้าตรงนี้ก็เป็นวัดช้างค้ำซีทุกคนเห็นไหมมันเดินทะลุกันหมด เดินเที่ยวได้ค่ะ มาเที่ยวคนเดียวก็เที่ยวได้เลยข้างน่านปลอดภัย เดินมาก็จะถึงวัดช้างค้ำ แล้วก็ นี่วนไป เดินไปตลาดก็ได้ สำหรับป้าจิตนี่ป้าจิตชอบเดินนะคะ เดินเที่ยวเนี่ยจะได้เห็นอะไรเยอะแยะเลย เจออะไรที่มันงดงามตะการตา หน้าหน้าฝนก็งามงามมองไปทางไหนก็เขียว ใจฟูอย่างเงี้ยเออใช้กับน่านได้เลย นี่คือวัดในภายใน พระวิหารเนาะวัดช้างคำพระพุทธรูปจะสวยสัก พระธาตุช้างคำ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวไป เอฟ ซี เข้าไปใน อุโมงค์ ซุ้มลีลาวดีซะหน่อย อ่ะเดินเที่ยวเดินเที่ยว ยาวได้สบายเจ้า ไหว้พระนี่อันนี้คือ วัด เมืองน่านเที่ยวได้ทุกฤดู ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปแอวข้างในสัก วันนี้เป็นวันศุกร์เจ้า ถ้ามาเป็นช่วงวันธรรมดานักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยเยอะเท่าใด เดินแอวได้สบายสบาย พักผ่อน แล้วก็จะมีร้านกาแฟกาแฟ ชานมยงนมเย็นมีหมดกาแฟ รักษาเมืองด้วยนะเจ้า มีมะไฟจีนมอคค่า ได้บรรยากาศแน่เจ้านี่ หน้าซุ้มลีลาวดี จริงแล้วมันจะมีขนมเบื้องของอีลุงนึงนะขายอยู่หั้นนานมาก เพราะวันนี้ขายก่อน ห้ามจอดรถขวางประตูนะเจ้า อืม พิพิธภัณฑ์นี่ก็จะเปิดให้ท่องเที่ยวได้ ไปดู เราก็เคยมาถ่ายหลายคลิปแล้ว แต่ว่าวันนี้พามาอัปเดตหน่อย มาช่วงที่ หน้าฝนเสร็จแล้ว น้ำ หายท่วมแล้ว ถ่ายรูปก็สวยนะ มุมนี้งาม สวยนะ มาแล้วจะหลงรักน่านเด้อ บรรยากาศดีดี ช่วงนี้มองไปทางไหนก็จะงามงามเจ้าเขียว จ๊ะเอ๋ทุกคน เห็นไหมคะ ด้านหลังนี้ คือซุ้มลีลาวดี ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบหน้าฝน หน้าฝนก็มีแต่ใบ ซุ้มสวยมาก เราดูดูค่ะ สวยจริงๆ ซุ้มลีลาวดีนี่มันก็จะมีเป็นสามช่วงนะเจ้า ถ้ามาช่วง ช่วงนี้ก็จะมีแต่ เนี้ยใบ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะมีแต่กิ่งก้าน ไม่ ไม่มีใบ และอีกช่วงหนึ่ง ไม่มีใบ มีแต่ดอกสวยมาก มา ช่วงสามเนี่ย จะมาน่านเนี่ย ถ้า ถ้า เอฟ ซี บางคนมาว่า เอ๊ะ ทำไมซุ้มมีแต่กิ่งก้าน มันจะร่วงหมด ไม่มีใบ ไม่มีดอก และช่วงนี้ก็มีแต่ใบ เดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นดอก พอดอกออกแล้วก็จะ ร่วง ก็จะเหลือแต่ กิ่งก้าน คนเขาถึงเรียกว่าอะไรนะ ดอกลั่นทมใช่ไหม ฉะนั้นคนเราจะสุขจะทุกข์ก็อย่าไปเศร้าเสียใจ มันก็จะมีบางช่วงที่ กำลังเจริญเติบโต บางช่วงที่งดงาม บางช่วงที่ร่วงโรยไปเป็น ธรรมชาติ ก็ไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุข กับ Sook Sj นะคะ